มาสรรหาทำกินกันต่อ นี่อุปกรณ์วัตถุดิบเรา พอดีกล้วยที่บ้านมันเพิ่ง จะงอมแงมนะ ก็เลยตัดสินใจว่าวันนี้เราจะมา หัดทำ กล้วยทอดจ้า ก็จะมีเกลือ มีแป้งข้าวเจ้า แล้วก็มีแป้งทอดกรอบ มีมะพร้าวขูด มีงาขาว มีน้ำตาล แล้วก็ มีน้ำปูนใส แล้วนี่ พระเอกกล้วยจ้า
Okay.
คือตามที่ดูเขาสอนน่ะ เขาจะใช้จำนวนแป้งเยอะ เพราะฉะนั้นก็เลยจะ ปรับแป้งปรับน้ำตาลปรับอะไรของเขาลงมา ใส่แป้ง ก็คือ ใส่ของแห้งอ่ะ ให้หมดก่อนเลย อืม ได้ละ เดี๋ยวเรามาคลุกเคล้าให้เข้ากันนะจ๊ะ นี่แล้วก็ถั่วลิสงคั่ว คือแม่มนเป็นคนชอบกินถั่วลิสงไง แต่ว่าเราไม่ชอบกิน เราก็เลยทุบให้มันแบบว่า เล็กๆเล็กๆหน่อยอะไรอย่างเงี้ย นี่น้ำปูนใสเราได้แล้วก็ เทลงไปแล้วก็ คนให้เข้ากัน เนี่ยประมาณนี้โอเคกำลังดี ก็เดี๋ยวพักแป้งตรงนี้ทิ้งไว้อีกสักประมาณชั่วโมงหนึ่งเนาะ เดี๋ยวเราจะมาทอดกล้วยกัน เดี๋ยวเราคลุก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 แล้วพอน้ำมันร้อนเดี๋ยวเราไปทอด อืม เสร็จเรียบว่ากล้วยทอดของเรา รู้สึกว่าแบบว่าพอหัดทำอะไรหลายๆอย่าง พอทำเป็นแล้วแทบจะไม่อยาก ซื้อคนอื่นต้องกินเลยอะ คืออยากจะทำเองแทบจะทุกอย่างเลยถ้าเป็นไปได้นะ ถ้าทำได้
Okay. Okay. Yeah.